เพราะมันจะมีคอนออกมาเด้
อืม
มันจะกลายมาเลยสิ
คือว่าตัวนี้เอาเผื่อไว้รับน้ำหนักตัวนี้เนาะรับน้ำหนักขี้ยั่วไว้เนาะ
แม่น
อืม
เบิ่งตามตัวจริงแหละที่ว่าจะเป็นอะไร
แม่นแม่น ถ้าเบิ่งกันอีกทีเบิดครัวเฮือนเด้อเบิดครัวเฮือนสวยมีจักใบนี่นะ
ห้าใบ
ห้าใบ อ่าหูย อ่ะมาพี่น้องมา หลังจากที่กลับมาแต่เฮ็ดนาเมื่อกี้นี่พี่น้องเว้ย กลับมานี่ป้าตัว ขึ้นเป็นโครงห้าง เรียบร้อยเนาะ พี่น้องเว้ย อ่า ไข่แล้วไข่แล้วพี่น้องเว้ย อืม เราคนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิร์ดทุกทุกคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทั้งหมดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมเนาะ ฮะพี่น้องไป ยาม ช่วงค่ำยามแลงเด้อพี่น้องไปแลงดีแล้วบาดนี้นะ มืดได้เด้นี่เนาะ ทางนี้ยังสิทาสีอยู่บ่นี่ หึ ฮะ
เดี๋ยวซื้อก่อนเพราะจำนี่ มันแห้งไว้พอดี
อ๋อ ทาสีต่ออัน
ไปเรื่องหมดเลย
โดยโดย
ทาสีไปก่อน ถ้ากันให้ก็ได้รอบหนึ่งเด้อ่านทำแล้วกัน
หายรอบหนึง ครับ ภาพอาจจะบ่แจ้งบ่จะบ่แจ้งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำ
เริ่มมืดแล้วเนาะ
เนาะ
รอบแรกเอาซื้อเป็นคนทา
ทารอบหนึงแล้วติ
เอาซื้อทาก่อนรอบแรก
อืม เอาบัดนี้ ทานแล้วบัดนี้ซ่อนกันไว้แล้วบัดเนาะ
บ่ได้มาทันแห้งมันอื่น
เออ พักกี่ดีเนี่ย แล้วเรียบร้อยเนาะเห็นห้องเห็นอะไรเห็นห้างเนาะ
ก็ยังขาดน็อตอยู่ไหน
เอ้า
เมื่อกี้มันจะเอาน็อตแต่ใส่ทั้งทั้งหลุมมัน มันยันบนแหนนใส่ทั้งเลย ได้ขาน็อตอีกสี่สี่น็อต
เออ
เอาไปแปะไว้อีกทีนะ
ตอนยังบ่ครบ
ครับผม เปลี่ยนแผนไปหน่อย
อืม แล้วพี่น้องเสียงมัน เสียงจักกะติงพี่น้องรบกวนนี่เด้อขอโทษขออภัยด้วย ยังเหลืออ่าขาดอีกน็อตสองอันสองบ่
เนี่ยน็อตสอง
อืม
เอากึรอบแรกเอากึไป เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมา
เป็นไงไม่ครบเลยบ่
ไม่ครับบ่
โดย
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแผนหนึ่งจักสิพอบ่พอพอทั้งตะกี้ว่าเสร็จตรงมาหอนทันเด้
โดยโดย
บัดนี้มันจะเป็นกึ่งโมเดิร์นทางหน้าแล้วก็มันก็สิบ่พอกันนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
บ่หลายดอก
เป็นทรง
แบบโมเดิร์นได้แต่ว่ามันมีเสาอันนี้นี่ก็ไปเลย
เอออันว่าโมเดิร์นยื่นยื่นคือออกไป
แม่น
เออ เพราะว่ามันจะได้บังแดดบังฝนเนาะ เมื่อซั่นลูกค้ามาซื้อฝนตกแห้งเด้อเนาะ
เออจะทำศาสตร์
เออยืนเพราะว่าฝนแดดก็ยืนตากแดดอยู่
มันบรีให้ยังไง
เออเนาะ ไปมาแดดส่องก็ไปถือเข้าถือของแห้งแล้งอีก
โดย
เนาะ
โดย
อืม ทางแล้ว
ตัวนั้นก็ยังยังบ่ตายโตนะบ่ตูนว่าจะเอาแบบ เป็นโมเดิร์นบ่หรือแนวใดก็เลยไล่ไม้ไล่ไปตรงนี้ก่อน
เออเอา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 ไล่ใช่ไม้ตัวอันทรงไม้ลายก่อน
ส่งมันไล่ใส่ส่งมามาฮ้อนก่อน
โอ้
แต่โมเดิร์นมันมันต้องออกไปทางหน้าเด้ก็เลยเพิ่มไม้นั่นนึง
โดยโดย
ก็บ่ได้ดอก
อืมเพิ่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 มส่วนใดมันน่ะนะ
เอาตัวมันมีชี้มาทางหน้าเนาะแต่มันตัวเป็นตัวสัน
โดยโดย
ที่นี่ว่ากับข่าวอยู่ที่ไรก็เลยมีแต่สองตัว
เอ่อกะบริญญาบ่ว่าไม้สองเมตรก็ได้หรอมั้ยสองเมตรสามเมตร
แต่มันก็กว้างสามเมตรเลย ถึงมันที่ยืนที่ยืนอยู่ว่ายืนแต่เมตรสองเมตรแต่ความกว้างของมัน <laughs> ความยาวของมันก็ยังเป็นสามเมตรสี่เมตร
อ่าอันตัวอันว่าอันว่าอัน อ่าอันยังนะตัวเอิ้นยังนะตัวหลังตัวน้อยยื่นออกมานะ
ตัวน้อยอาจอาจจะยืนบ่ยาวหรอกด้านสองเมตรสมมติมีแต่สามตัวอยู่นี่ว่าแต่ว่าข้าวที่ที่ไปที่ผ่านยาวมันก็ยังสี่เมตรคือเก่า
โดย โอ้แม่นแม่นข่าวแม่นอยู่แม่นอยู่ ข่าว
ข้าวบริษัทตัวนั้นอาจจะบ่พอน้ำน้อยอย่าง
อ๋อคือเอาง่ายๆนะ ตอนที่ว่าซื้อไม้เจ้า เขาบ่ได้คิดใส่ข่าวข่าวบ่ได้ตอนนั้นออกมา
ก็เอาบ่ตูนบ่ทันฮู้ว่าจะเอาแบบใดแท้
เออ เออเออวันนี้มาเปลี่ยนแผน
มาเปลี่ยนแผน
เออมันก็เลยอาจจะได้
แม่น
ซื้อตื้มอีกจัก เส้นสองเส้นนี่ว่าจังไดก็ถามเบิ่งอีกทีเนาะ
โดยโดย
แต่ไม่ช่วงนี้นะช่วงที่มันอันนี้โอ้ไม่สิยัวเนาะ แม่นบ่ สิยัวบ่สองเส้น
จะได้คะแนนเอาจะเอาตัวนี้มาใช้อาจจะพอ
อืม
ตัวนี้ก็ได้อยู่
เนาะ
โดยโดย
เนาะไม่มันก็ยังนั่นอยู่
ก็บ่มีก็มันมีไม้ใหญ่อาจจะซอยไม้ใหญ่ฮะ
แม่น ไม่น่าตัวนี้มันก็ซอยใส่ก็ได้อยู่
แม่นซอยมันซอยไปสองโตคนสามโตคน
อืม
ไม่หนาสิบห้าบ่ได้หนาเท่าไหร่สิบห้าเนาะ
เพราะว่ามันก็เหลือลายดีก็บ่ว่าดอกนะอันบ่พอลายดีก็ใครอยู่ดอก มันล่ามเส้นสองเส้นเนี่ยนะ
พ่อกระเทินเนาะ
เออ
เพิ่นเขาบ่มาส่ง หาเก็บเอาเล็มเท่านี้
เออ ก็ว่านั่นมันบ่ถึงดีเขาต่อได้นะเขาต่อแบบว่าสลับกันนะ
เลย
เอาเอาตัวหลังใหญ่นี่มาเป็นตัวต่อซะจักเส้นสินะ
ไหนกันผมว่า
เออตัวหลังน้อยเขาก็ ใส่เป็นอันมันน้อยเขาก็ใส่ใส่เป็นตัวตัวเต็มเลยสินะ
มีเนื้อฟางเนาะ
แม่น
ได้อยู่เนาะ อะไร
เพื่อว่าประหยัด
ทางของอะไร
ต้นทุนลงไปอีกหน่อยนึงหั้นนะ
เลย
อืม เอ่อยังทางนั้นเฮ็ดยังอะนะ
แปลงคั่วได้กินมีกิน
โอ้ เออ
มีอ้อยมาหากัน
ไม่ อันนี้ไม่แป้นปัดลมพี่น้องเว้ย ไม่ปัดลมกับไม่ห้องซ้ายอันเดียวกันปะ <laughs>
คนไทยเดียว
เออ
ปันลมหรือภาษาลาว
เออ
ชายแล้วว่าเชิงชายหรือภาษาไทย
อืม
ผมมันก็ท่าบ่หึงคนนั้นเอาเวลาขำท่าซะ
อืม
ถ้าสิท่าเบื่อแบบเผื่อมันสิสวยเพื่อเติบเพื่อเผื่อมันน้ำหมอกแห้ง
หักมื้ออื่นสิได้เครื่องเครื่องตีนเครื่องหยังในโย่เลยบ่
แม่นอาจจะย่อมืออื่นไป
อ๋อ เครื่องแล้วก็แม่น อ่ารวยเพิ่นโลดติ
แต่เช้ากับสิท่านเผื่อบ่ตูนมากอะท่าน
อืม
เครื่องสี่เสาหนึ่งท่านอยู่นะ
เออ
แต่ว่าผู้ย่อจะมีคนย่ออยู่ มีคนย่ออยู่
<laughs> มีดอกย่อบ่นักไปเลยข่อยยุกข่อยยังขึ้นอยู่
เอาเขาย่อผู้เดียวไปน่ะ
ห่าน
สองต้นทั้งหลังเขาย่อผู้เดียว
ห่าน อันนี้มัน
แต่ว่าเวลาเวลามันใส่อันคือใส่ค้างมันย่อไปบ่ผู้เดียวเท่านั้นนะ ที่แรก
ได้อยู่ได้
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้ ข้างละ เสาละสองคนนะ ผู้เดียวคนนี้คือว่าแหละ อืมมันบ่มันบ่ได้สูง
ทำไมมันเซามันน้อย
แม่นไม่มันกันน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย ก็เผื่อไว้ก็จัก ห้าคนนี่แหละ ได้ดอกบ่ใช่ปัญหา
พอลองพันกันไปใช้กันนี่แหละ
อืมงาน
มีประตูแล้วอยู่เอาประตูมานั่ง
แม่นที่ว่า งานบ่ได้ใหญ่งานน้อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> สีนี่ก็
พอดีพอนะ
พอดีพอเลยเนาะ
อืมนี่บริ
อืม
ถ้าป้าไปชี้มันนั่นหน่อย
สี
ป้าไปชี้สีใต้ละใส่ไว้
สีนี่ สีคือคุณอันข่อยซื้อเห็นบ่
แม่น
เออ เพราะอันเนี้ยข่อยว่า
ที่คุณ
เออคือสีคุ้นน่ะนะคือแล้วก็คือบ่เห็นบ่บ่ตูนคือบ่ได้ซื้อสีนี้นะ
เป็นว่าของเจ้าหรือเปล่า
แต่บ่เป็นหยังได้ดอก ป้าไว้มันก็แข็งเข็มซิ
แม่น
อืม
ค่อยค่อยจะทางค่อยใส่เครื่องมือค่อยเป็นมือ
เออ ป้าไว้แข็งถิ่มยังกระติก อันนี้มาใส่งานดีกว่า
ไม่ใช่ประโยชน์เนาะ
อืม
มันก็ลูกหลานเราเอง
เออ อืม ละเอียดออดีแล้วพี่น้องไว้สร้างนะครับโอ้ย หน่อยหนึ่งไม่ได้ดีแล้วพี่น้องเว้ยยอมรับเลย
ถ้าบลอดไปเก็บกำลังมันให้ยาก
เออ เนาะก็ถือว่าทางห้านคือพี่น้องไกลบ่อื่น ครึ่งยอเลยพี่น้องเว้ยน้องก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้อง
เออ อย่าเจ้าฉันได้เจ้าหมัดเนอะเนอะไร
แถวไปบรรเจาะเลย
แล้วอ่ะ
อืม
ป้าจะว่าข่อยสิได้เอากระปูมาฝากเมียข่อยดีไปจากลุงหนวดนี่
ปาตัว
ข่อยสั่งเพิ่นเอามาข่อยคิดว่าล่ำ <laughs> ล่ำเด็กล่ำน้อย
ปา ตัว เบิ่งอันนี้เจ้าสั่งมันบ่นี่นะ
ข่อยบอกว่าเอาไปให้เด้อข่อยว่าข่อยบ่ได้คิดว่าเอื้อยเราอยู่ในเฮือนเรามีหลายปานนี้ ป้าเอื้อยจะขุดจักมือนี่เอื้อย
ช่องมือ
สองมือ อืม
ไอ้
เอาเอาขายจังได้เลยนะ
เอ่อ
จะถามถามเราได้บ่
สามอันหกตัวสิบพันมื้อเอื้อย
แม่น
เออเบิดนี่
ไข่บ่คือไข่บ่ลูกล่ะ
ใคร
โอ้ เพิ่นซื้อราคานี่บ่คือแต่ใดมาบ่ลูก
หาก็ขึ้นเลย หาก็ขึ้นแต่โดนเจ็ดแปดต่อคนสี่พัน
ซื้อมื้อนั้นสิบสี่ตัวสิบพัน มือลุงหนวดมือบ้านมือก่อนๆผู้ใด
ตอนนี้เนี่ยสามอันหกตัวสิบพัน เพิ่นเพิ่นมาขายกันสักหกตัวสิบพันนี่กันบ่ ที่ที่เพิ่นมาซื้อกับหกตัวสิบพันคือกันบ่เอ้ย
ไปขายก็หกตัวสิบพัน
โอ้
ลุงจะเอาจากโตนี่
เอ้า
เอามัดเลยนะ
จากตัวนะนับรถนับรถนับรถป๋อหิวมายำย่างยำย่างนุ่งหนวดซอยคอยเด้อ
โอ้ยข่อยบ่ได้มีเงินจะกีบเลยดิ
ฮะ
ข่อยบ่ได้มีเงินจะกีบเลย
เอ้า
ข่อยมีแต่เงินขาดครึ่งกันว่าอัน
เซ็ตข่อยบาท
ปี๊บปานี่อ๋อ
ป๋อ
ปาตีโต
พ่ออีแม่
โอ้บักหมูบักแตงบาทผู้ทั้งนั้นก็ได้
อันนี้ก๊อฟ
ปาด
จิกตอนจะลุงเดียว
อืม
ลุงลุง
โดย
เรื่องกันนี่คือเป็นลูก
โดย
หกต่อ
แม่จะนับมายัง
นับจะบ้าหกเจ็ดแปดมาทันนับได้นี่ได้
ป่ายชาเจ็ดหน้านะ
ข่อยอยากชื่อซอยอยู่เพิ่มแต่ว่าบ่ถึงเนื้อถึงตัวข่อย เจะเบิ่งแน่นี่ ขาดครึ่งสิซื้อได้บ่ เงินใบเดียวสองครึ่ง ลุงเกิมถึงถึงกับหนาซีดไป หนาตาตาตาไปบางงานนี่
แม่แม่มาพี่เดี๋ยวมาจับกล้องให้ลูกหนึ่งมาลูกมาหายใจบ่ท้องเลยลูกบาทนี่
โดยโดยสบายดีมันจะกูจะคนเด้อ
ยังบ่ทันนับได้ลูกเอ้ย ยังบ่ทันนับได้ตัวนั้นนะ
อืมอืมอืมอ่ะให้ลุงเพิ่มเป็นชื่อก่อนพี่น้องไอ้หนวดบ้างพี่ก่อน ต้องไอ้สร้างเพิ่น คำมืดเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะอาจสิบ่จะบ่แจ้งขอโทษขออภัยนำสร้างก็งุมมี งุมเฮ็ดจักที่เพิ่นเห็นอยู่บ่
คิดว่าอีกเดี๋ยวสิลงตัดสิตัดลงอีก
จังอีก
เพราะมันบลาใส่มันสิตัดเครื่องยาก
อ๋ออันอันตัวนี้มันอันนี้ว่าจะว่ายืดออกมาน่ะ อืม ยื่นออกมาเท่าไหร่ล่ะ
ยื่นหลายก็บ่ได้ตัวนี้เพราะว่าช่วงมันยื่นตัวนี้เนาะมันจะมีไม้ตัวหนึ่งตัวตัวทางหน้าไปเลยเด้
โดย โดยโดย
แต่ทีนี้มันกลายไปมันเป็นมันจึงออกอีกได้
อ๋อเออ
มันบ่แม่นชุดเลยขนาดนี้ได้
แม่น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 
ก็จะว่าบ่เกินเมตรหนึ่งหรือแปดสิบ
มันสิอยู่แถวๆมือเจ้าเนี่ย
แม่นเพราะว่าตัวนี้มันสิกลายไปเลยเด้ลง
แม่น
คอนตัวนี้
เพราะว่ามันมันมันสิสิยวนี่มันมันสิไต่สันมานี้เนาะแต่ที่นี่แหละมันสินึ่งมาที่บัดนี้
แม่นไต่ แม่นมันจะเอามาลง
บ่ง่ายตามองศาเนาะ มันลงมากับประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะ
เบิ่งตาม ตัวหลังใหญ่ก่อนหลังหน่อยเขาสำใด
อืม
แต่ตัวนี้ห่างกับบ่เกินเมตรเช้านะกันอันนี้
อืม
ถ้าว่าทุกวันต้นนี้เมตรเช้าเนาะ
โดย
บัดทีนี้ว่ามันมันผ่านตัวเมตรเช้ามันถึงออกไปที่สี่ห้าสิบถึงมา
เออ
มันเป็น มันก็จะยาวอะไรกับบ่งามอีก
อืม
เพราะมันบ่มีเสาเลย
แม่นแม่นแม่น
ออกไกล
ก็ ก็คือว่าง่ายตัวนี้นั่น แต่เอาเผื่อไว้ก่อนเนาะแบบว่าเขาจังใดจะ สิตัดหรือว่าจังใดก็ทาเบิ่งอีกทีติไปตัดซำใด
แต่ว่าเพื่ออะไรแม่นหาที่ได้
เออก็ถือว่ากำลังดีเนาะ เพอมันจะมีสังสียืดออกมาอีกเนาะ
ยังยังคล้องยังค้อนมันยังมันอยู่
เออ
มันสิมีตัวหนึ่งได้ตัวตอกตอกเป็นเป็นขาวข้างหน้า
โดยโดย
บัดนี้ไม้คือว่าค้อนมันต้องออกมาอีก
อืม
ค้อนที่ว่ามันสิมันสิกลายค้อนตัวนี้นะออกมา
โดยโดย
ก็เลยว่าอย่ามันยาวเกินไปนะเอามาเผื่อ
ชิญวัตัวนี้มันมันใช่เท่าไหร่
สิบ่เกิน สองเมตรปลายหรือเมตรปลาย
เออ ประมาณเกือบสองเมตรหรือว่าสองเมตร
อยู่ในสองเมตร
เพราะว่าจากจากหันเลยลงมานี่ก็มีแต่
เมตรหา
เมตรห้าสิบเนาะบานนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นอ่าเอิ้นอย่างนั้นมันนี่
ค้อน
คอนมันออกมานี่ก็ประมาณ ห้าสิบเซนเนาะ อ๋อ
สมมุติเขาตัดตัวนี้
โดย
ว่าเมตรเมตรเช้า สมมุติมันมันมันไกลได้มัน
โดย
ที่ย่อยออกไปทีได้
แม่นแม่น
ไม่ว่ามันสิยาวเติบป่ะนี่ ถ้าเติมมันจะเป็นตอนยาวตัวนี้เพราะมันจะมีค้อนออกมาเด้
อืม
มันจะกลายมาแบบนี้
คือว่าตรงนี้ เอาเผื่อไว้รับน้ำหนักตัวนี้เนาะ
แม่น
รับน้ำหนักขี้ยั่วไว้เนาะ อืม
เบิ่งตามตัวจริงแหละ
แม่นแม่นถ้าเบิ่งกันอีกที่พี่น้องว่า ออกมาแนวไหนเนาะ
เป็นกึ่งกึ่งโมเดิร์นนะ
อืม
โมเดิร์นแท้ มันมีเสา
เพราะว่าออกแผนการชีวิตน่ะเป็นมาแงนบ่ บ่ได้เป็นโมเดิร์น
นั่นแหละจะบ่ได้จังบ่ได้สั่งไม้ไม้ยาว
อืม
ถ้าจะมีไม้เก่านี่
เออ ยังดีเนาะ มีไม่ อ่าคือคางที่ว่ายาวเผื่อไว้เนาะ เพราะฉะนั้นแหละ ก็สิบ่ได้ทรงนี่เนาะ
บ่ได้
เพราะว่ามีแต่ไม้อันว่าสามเมตรเนาะ
กันต่อมันก็สิบ่แข็งแฮง
แม่นแล้วมันยื่นออกมาไกล
นั่นน่ะ
มันยื่นมันต่อแบบใช้เสาเดียวมันต่อมันก็เตยเซอะไรเนาะ อืม ถือว่า เป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเนาะว่าง่ายๆเลย เอาแบบง่ายก็สิเป็นทรงโมเดิร์นเนี่ย เพราะว่าเขาว่าเป็นทรงมาแงนคือทางอย่างทางที่อ้ายเพิ่นว่านี่ อันออกแบบชีวิตนี่เพราะว่ามันสิตัดกุดเลยเนาะ
แม่น
ไม่ไม่แต่ว่าเฮ็ด อ่าเฮ็ดอันหยังนะ
คอนออก
ค้อนออกได้เดียวเนาะ แต่ที่นี่เขาต่อไปอีก อืม
คือว่ามุงชั้นเชิงกับมุงชั้นหลวงมา
เออแม่นแม่นว่าง่ายแบบเฮือนนี่แหละเนาะ ทรงเดียวกับเฮือนเลยแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะหลังน้อยกว่าเนาะ ถือว่างามอลังการเด้อพี่น้องเอ้ยห่านคือนี่ถือว่าบ่ธรรมดา <laughs> อีดี
แต่ไม่น้อยพอได้เนี่ย
เออ
ตรงมุกก็ไม่ก็ได้
เนาะเบิ่งโดพี่น้องเลยลุงหนวดให้เบิ่งเบิ่งไม้นี่คันแน่ว่ามันเป็นไม้ไม้ยาว เฮือนหลังหนึงเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
แม่น
ฐานเป็นไม้ยาวเพราะว่าไม้แต่ละ ชิ้นแต่ละอันนี่เพราะว่ามันคำนวณแบบเดียวกับไม้เฮือนหลังใหญ่เนาะ เพียงแต่มันเป็นไม้สั้นพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เล่นกันเล่นตาตาหาที่แมตเดียวนะ
ฮะ เนาะ อืม ห่างเรียบร้อย มื้ออื่นเนาะ
หมื่นเป็น
ครึ่งแล้วก็แม่นนำเลย
เป็นให้ย่อหมื่นนะบุญ
อืม
ย่อแล้วก็แต่ตั้งขึ้นแล้วก็มีแห้งนั่น <laughs> มันเห็ดต่อเนื่องได้เลย
<laughs> แม่น
เพื่อเทือเครื่องไหม้มันแล้วไปแล้ว
มันเครื่องกบถือว่าเรียบร้อยเนาะ
โดย
อันนี้ก็ ตัวต่อเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยเบิด
คือเรียบร้อย
อืม ต่อตามไปตามมาเป็นนั่นเนาะ อืม
เพื่ออันได้ใช้ เพราะว่าอยู่เทิงมันต้องได้มีตัวสั่นไปสลับกันเด้มันเพื่อเขาก็เอาไปสลับเอา
เออ อืม คำ คำว่าไม่เศษไม่เหลือที่มีบ่เนาะมีเหลือบ่
จังหวะเด้ออาจจะไม่ตัวสั่นที่นี่แน่นอนตัวนี้
อืม
แต่ว่าคะแนนมันจะเอาไปใช้ก็ได้ถ่ายโต๊ะอันนี้ต่อเอาก็ได้
เออเออ
เอาตัวนี้ไปต่อเอา
เออ
มันก็จะบ่บ่ถิ่มไม้
ว่าคำคำมีไม่เศษนั่นแหละก็ พอดีทั้ง มีทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นว่าบอกว่าอยากให้สร้างเฮ็ดเตียงนั่งให้เด้อบ่เตียงค่าเฮ็ดเดือนน้องเฮ็ดให้ทั้งแม่ตู้นั่นเด้
เพื่อนไผ
ฮะเตียงว่าเจ้าเฮ็ดนั่นเห็นเด้
เพื่อนน้องพันธุ์บ่
เออ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดนี้
เออ
อืมก็เตียงเอาเตียงกันนะไอ้กึ่งนั่นกันนะ
เตียงอันใด
โต๊ะอะไรได้
บ่แม่นโต๊ะใดเตียงใด
อ๋อเตียงอะไรบ่
แม่น
เออแต่ว่าเตียงมันไม้เฉพาะว่าไม้ก็เฮ็ดเป็นเตียง
ยังว่าถึงว่าถ้ามันมีเหลือเนาะกับเศษอาหารถ้าว่ามันได้นะเฮ็ดตีนมันเฮ็ดหยังมันก็เบิ่งถ้ามันบ่ได้ก็ก็อย่านะที่ว่าที่ว่าสิเอาไปบกบ่
อ๋อ เลย
เอาเฮ็ดเตียงนั่งสิเนาะ
ตอกได้อยู่บ่
สวรรค์ที่ตัวแล้ว
ทั้งทั้งเบิ่งมันสิเหลือบ่
อ่า อ่า
ถ้ามันไม่เหลือก็จะเอามาเฮ็ด
แหม่การบ่เหลือก็บ่ว่ากันนะ
โดย
เออ
ตัวนี้ก็นั่งทาเบิ่งตัวจริงเขาแล้วหลังจากขึ้นหลังใหญ่ให้ประตูเบิ่ง
เออ
ว่าสิเอาแบบใดนี่
โดย
แต่ที่แน่มันก็มีมีอีกเช่นนึงนี่เพราะว่า
แม่น
คันบ่ตอกหากันมันชี้มาพางมันสิใส่บ่ได้อยู่กลางเด้มัน
แม่นแม่นมันก็แม่นนี่แหละเพราะว่าอาศัยสิมาพางเด้เพราะว่าสิสิญัวนี่ทั้งเบิดทั้งมวลนี่มันมีหกเส้นเนาะ
เนี่ย
เออเพราะว่าทั้งเบิดทั้งมวลทั้งนั้นสามทั้งนี้สามเนาะ
เป็นหก แต่แล้วเขาจะมีตัวหนึ่งมันมาควงอย่างตัดก่อน
แม่นมันต้องใส่ข้าว
ตัดหัวตัวนี้แหละ ใช่ข่าวตัวสุดท้าย
อืม
เขาบ่แม่นข่าวกับกาเอิ้นว่า
ก็
คือคือถึงแต่ว่าตอกตอกแบบตอกไปเลยเด้
เออเออ แม่นแม่นแม่น
อาจจะตอกบากหนากันนะกัน
โดย
สามเมตรทั้งทั้ง
อืมแต่ยังยังดีเนาะที่ว่า ได้ไม้สองเส้นนี่เนาะ
อืม
อันว่า เปลี่ยนแผนกะมีถ้าบ่เปลี่ยนแผนแล้วนี่มุ้ยไม้สองเส้นนี่ก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะ
บ่ได้ได้ส่งเก่า
ทรงเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าตัวนี้เพิ่มมาอีก ถือว่ายังงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้อลังการเพราะว่าสามารถนอนได้แบบเป็นเฮือดเลยแหละ
อ่าเบิ่ง
พอมันแน่นหนาดีพี่น้องเอ้ย
เอาตีเฮ็ดอันน่ะบาปไปสู่เพื่อน <laughs> แบบนี้
แม่น เป็นเฮือดเลยนี่ คือว่าเนี่ยไม้ที่เครื่องมีทุกอย่างที่ว่าทุกแต่ละเส้นนี่
สมัยเพื่อนได้
ทำให้เฮือนหลังหนึงพี่น้องเพราะว่ามันเพียงว่าเป็นไม้สั้นเนาะ ถ้าเป็นไม้ยาวก็ถือว่าหลังหนึงเลยเด้อพี่น้องเพราะว่า คือคาง สียัว ข้าวอีหยังแต่ละอย่างแต่ละเส้นเนาะมันอันเดียวพี่น้องเอ้ย ได้ได้ยังได้กินแรงมาเนี่ย
ยังบ่จักยังบ่ฮู้เลย
เออ ทันหูเนาะเบิ่งให้พรคำเป็นจังซั่นน่ะ
เขาบ่ตูนเฮ็ดกินจักเฮ็ดกินหยังบ่ได้เบิ่ง
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทางพรคำมันเด้อ
โดยโดย
เออคือจังแม่นประเทศหยังผู้
อ่ะแม่อ่ะมาพี่แม่เจ้าน่ะ
พี่น้องเอ้ย
มาพี่มาทางพี่
อืม
โดย
ฮะ
อันนี้เขาให้แม่ห้าสิบพันเด้อ โดย
มีหยังเฮ็ดหยังเด้อนี่
เฮ็ดแจวเลย
สี่สิบ
แจ่ว อืม โอ้แจ่วกินกับหยังบัดนี้
กินหมูนะ
ซี้นหมู ซี้นหมูไม่ใช่นะ
มาซื้อ
ใช้ซื้อ ฮะ ใช้ซื้อ เอ่ออันนี้บ่ เปิดมึงดูหาให้เบิ่งแหน่จักบาท อืม น้องเว้ย เพิ่นเฮ็ดขัวบ่นี่นะ
อายเป็นขัวหายเด้
บ่ <laughs> สิมือบ่ตูนบ่เฮ็ดน่ะ
เลย
อืม
คือว่าเป็นขัวหายมันบ่
บ่ อืม
แต่ว่าตัวตายก็มีได้มีกินได้นี่น่ะ
เฮ็ดแจ่วพี่น้องเว้ย ข้าวแดงเนาะสู่สร้างมันกิน อืม คือไปนับกระปูบ่
เลย
<laughs>
พ่อเมียข่อยกินฮอดเมียข่อยได้บาทที่ กินเมียมากิน
ยามแลงพี่น้องค่ำ
แต่ว่าเขาจะไป
มื้อแน่เนาะพี่น้องภาพก็บ่จะบ่แจ้งขอโทษขออภัยนำ
หกสิบ อันนี้แม่นี่คือสิหลายกว่าของเอื้อยแล้ว
อืมเฮ็ดได้บัดนี้เอ้า อืม เห็นบ่ถ้วยน่ะ
ถอย
เออ
มาจำนี่อ่ะ
เบิดซำนี้ เบิดครัวเฮือนเด้อเบิดครัวเฮือนถ้วยมีจักใบนี่น่ะ
ห้าใบ
ห้าใบ อ้าวหูย
สลับ
มันแตกบ่
สลับไปสลับมากับไม่ตูนะ
เออ
อันนี้คันบ่ไม้ให้บ่เจอเลย
บ่
ตักไปพุ่นไปพี่ลำเชียนำ
อืม
คนเองนะนี่นะ
โดยโดย
ไปเชียร์มันอื่นนะ
อืมมันเหลือจะหาใบที่ถ้วยตะกี้ก็เห็นลายอยู่ตอนขึ้นเฮือน
แม่น อันนี้ก็กระดิดว่าพอไม้เด้
อืม
พอพอ
ตอนขึ้นเฮือนคือว่าปักลายนึงสิเนาะ
หลายจนเก่าสิบ
อืม
สิบปลายบ่าย
เนาะ
จะเชียร์ไปหมด
อืม
คือว่าแล้วตักไปตักมาเงินเอง
อืมตักไปตักมาติ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เบ้มันเฮ็ดยานะ
อืม
จะเอาน้ำ
อ่าออนอะไรบาท
จานปุ่น
บาทเออบาทบัวนั่นบาท กำลังจะเอาไปใช้
กินข้าวก่อนเลยลุงเด้อจังมาเด้อ
ฮะ
กินข้าวก่อน
ตัวที่อิ่มนี่บ่
เอ้ยกินน้ำกัน
บ่ น้อยเดี๋ยวบ่อิ่ม
กินข้าวกินน้ำก่อนสบายดี
โดยโดยโดย
แปดสิบกว่าพัน โดยแม่อันว่าได้อยู่เจ็ดสิบพันน้องไห้เจ้าแปดสิบปลายพันมีอยู่ซ้ำนั่นเท่ากัน โดย
คือว่า
โดยโดยขอบใจขอบใจ ได้คือกันอันว่าคือเอาลงละกบนะเฮามาเอากบนะเฮือนนี่คือผมกินกบ
เออคนบ่กินกันเองได้
ลูกกินเอง
แม่นบ่พรคำ หน้าคือกบบ่กินกบบ่ บ่กินหมู่เดียวกันบ่ แม่นบ่โตเคยเว้าอยู่เด้ เออโตเคยว่าว่าหน้าคือกบบ่กินกบ
ไม่อยากกินกับอนนาคือครอบครัว
เออตัวหน้าคือกบบ่อยากกินกบว่ะ เออ
แต่
อืมอืม อ่ะเนาะพี่น้องก็ มีอย่างไรพี่น้องมาอัปเดตคือเก่าเนาะ
ใส่มะนาวก็ไม่มะนาว
อ่ะหูยอีพ่ออีแม่ค่อย มันบ่ตายบ่คือลุงถามไปนี่
ตาย
ต้องแยกลุงตายนะ
ตายแล้ว
ตาย
มันลายเลยเหรอ
ตายนะต้องแยกออกด้วย
เละเจอกระดาษ
เท่าไหร่น่ะ
เจ้าเว้ย
อ่า สองสองแสนปลาย
เจะสิเมื่อบ้านนะบ่ เจะสิเมื่อบ้านนะ
ข่อยบ่ได้เมื่อบ้านแต่ว่าข่อยซื้อ
ที่ไปกินเหรอวะ
อืม
เน่าเน่าแล้วจ้ะ
บ่บ่ทันเน่าบ่ทันได้เน่า
มีแต่ตัวมันตายเก็บขึ้นไปแช่ตู้
อืมแม่น
อ่า
ใส่ตู้เลย
แช่ตู้ไว้ด้วย
เต้นบ่ตายเดี๋ยวก็เข้าตู้ได้
อ่า
โดย
ฟิตไปเลย
แม่แม่น้องนี่
นอกไปเลยนะ
เมียลุงอยากป้าเราอยากนั้น
แบบเฮานอกเฮานอกไว้เลยน่ะ
โอ้โหในบ้านตัวมีกระปูแดงกันฮู้มีกระปูแดงให้ไปขุดมาแล้วซื้อเอามันโตก็ได้ดอก
มันว่าได้ขายอยู่แถวเขตเฮาซิโน่น่ะ
ตัวละห้าพัน
เออลูกชายข่อยอยากได้เข้าไปตลาดโรดจำเป็นต้องได้ซื้อให้
อืม
อยากซื้อไปเลี้ยงตัวหนึงห้าพันกีบ
อายุบ้านตัวละห้าพันกีบแม่ว่าอยู่เลย
อยู่พี่นี่พ่อเอาอยู่
พอซื้ออยู่นี่
ฮะสนอพี่น้องมันขับมันมืดแล้วหน่วยจะขอจบคลิปปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้ออารัมลาเด้อบ่จุกูทุกคนเด้อ โดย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 สวัสดีเด้อโดย
โดยสบายดีเด้ออันบ่มีผาแยงบ่นาง
ฮะพี่น้องเนาะก็ ถือว่าเรื่องห้านค้าห้านขายของน้อง คือเรียกว่าน้องลาพรพรคำเนาะพี่น้องเนาะก็มืออื่นพี่น้องเนาะในยกยอแล้วเนาะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนึงเรื่องหลังคาพี่น้องเนาะ ฮะจะได้ก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ทั้งไห้ได้ทั้งหน้าได้ทั้ง ห้านค้าได้ทุกอย่างเนาะก็ดีใจพี่น้องเนาะนี่เนี่ยบุญวาสนาคนเฮาแข่งเรือแข่งพายได้แข่งบุญบุญวาสนาแข่งบ่ได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เออเนาะ หาอยู่นี่ไม่แห้งปัจจุกูทุกคนเด้อผมเจอในคลิปหน้าเด้อสบายดี